วันที่ 10 เมษายน ปีคศ 2019 สถานีตำรวจเขตเจียติ้ง เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน มีชายวัยกลางคนแต่งตัวดีคนหนึ่งเดินเข้ามา หน้าตาดูกังวล หลังจากได้เจอกับตำรวจแล้ว เขาอ้างว่าถูกโกงเงินกว่า 20 ล้านหยวน ซึ่งก็คือประมาณ 100 ล้านบาท เมื่อตำรวจได้ยิน ก็รู้ทันทีว่าเป็นคดีฉ้อโกงเงินจำนวนมาก จึงรีบให้ชายคนนี้เล่ารายละเอียดการถูกหลอกในครั้งนี้ให้ฟัง แต่จู่ๆชายคนนี้ก็ลังเล ไม่กล้าที่จะพูดออกมา ยิ่งทำให้ตำรวจสงสัยมาก ตำรวจจึงอธิบายนโยบายและกฎระเบียบต่างๆให้เขาฟัง เพื่อปรับอารมณ์และความรู้สึกของเขา หลังจากต่อสู้บางอย่างที่อยู่ในใจ ชายผู้นี้จึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง นำไปสู่คดีที่น่าตกใจ แล้วคดีนี้เป็นยังไงล่ะ ทำไมเจ้าของเรื่องถึงอายที่จะพูดออกมา สวัสดีทุกๆคนครับ นี่คือหมอยาใจ ย้อนเวลาไปเมื่อปีคศ 2012 นายหลิวอายุ 45 ปี เป็นชายวัยกลางคนที่แต่งงานแล้ว วันหนึ่ง เขาได้รับคำขอเป็นเพื่อนแปลกๆ จากข้อมูลการขอเป็นเพื่อน ทราบว่าอีกฝ่ายเป็นผู้หญิง เนื่องจากนายหลิวทำธุรกิจที่เซี่ยงไฮ้ มักจะมีคนแอดเพิ่มนายหลิวเป็นเพื่อนมากมาย ดังนั้นเขาจึงคิดว่าคนนี้น่าจะต้องการทราบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเขา คุณหลิวไม่ได้คิดอะไรมาก จึงยอมรับคำขอเป็นเพื่อนของบุคคลนั้น จากนั้นนายหลิวจึงคุยกับผู้หญิงคนนั้น ในระหว่างการพูดคุย นายหลิวจึงรู้ว่าเขาคิดผิด ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ลูกค้าของเขา เธอเป็นเด็กสาวที่อายุเพียง 21 ปี เธอชื่อว่าเฉินลี่ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเพิ่มนายหลิวเป็นเพื่อน คงเป็นเพราะเบื่อ เมื่อเฉินลี่พูดคุยด้วยบ่อยๆ นายหลิวจึงไม่ได้ปฏิเสธ พวกเขาทั้งสองมักจะพูดคุยเรื่องต่างๆมากมาย เมื่อได้เจอกับเด็กสาวที่มีอายุน้อยกว่า ตอนแรกนายหลิวก็ปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นลูกสาว และก็รู้สึกสบายใจเมื่อได้คุยกับเธอ ในระหว่างการพูดคุย นายหลิวได้รู้ว่าเฉินลี่เป็นผู้หญิงที่โชคร้าย เธอมาจากชนบท ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ แม้ว่าชีวิตจะลำบาก แต่เธอก็ไม่ละทิ้งการเรียน เพราะมีเงินไม่พอ เธอจึงต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ แต่ด้วยมีค่าใช้จ่ายในชีวิตมากเกินไป วันที่จ่ายค่าเทอมก็ใกล้เข้ามาแล้ว เฉินลี่ทำได้เพียงขอยืมเงินนายหลิวอย่างหน้าไม่อาย เฉินลี่สัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอยืมเงินฉุกเฉินใช้ก่อน เมื่อมีเงินมากพอแล้ว เธอจะรีบคืนให้กับนายหลิวทันที นายหลิวเป็นคนร่ำรวย ไม่สนใจเงินไม่กี่พันหยวน จึงได้โอนเงินให้กับเฉินลี่ แถมโอนเพิ่มให้อีกเล็กน้อย หวังว่าเธอจะดูแลตัวเองให้ดีๆ
付学杂费有点困难了，要我帮忙一下的，缺几千块钱，这几千块钱嘛，晚上给他们就给他了。
เฉินลี่จึงรู้สึกขอบคุณมาก ดังนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาจึงใกล้ชิดกันมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินคืน แต่นายหลิวก็ไม่ได้สนใจ แต่อยากจะช่วยเฉินลี่ในรูปแบบอื่นๆ หลังจากนั้น ถึงแม้ว่าเฉินลี่จะไม่ได้จ่ายเงินคืนเป็นเวลานาน แต่นายหลิวก็ไม่ได้สนใจเรื่องเงิน เขารู้สึกเป็นห่วงผู้หญิงที่มีแรงบันดาลใจ ในใจยังมีความรักและสงสารในตัวเธออยู่บ้าง หลังจากมีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้น นายหลิวและเฉินลี่จึงนัดพบกัน และมีความสัมพันธ์กันที่โรงแรม ทำไมความสัมพันธ์นี้จึงเกิดขึ้น ทั้งสองยืนยันคำพูดด้วยตัวเอง เฉินลี่กล่าวว่า นายหลิวบอกว่าจะแต่งงานกับฉัน จะรับผิดชอบและเลี้ยงดูฉัน จะดูแลเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกินให้กับฉัน และจะทำให้ฉันมีเงิน แต่ว่านายหลิวให้คำตอบตรงกันข้ามว่า ผมไม่เคยคิดเลย ผมมีครอบครัวแล้ว ผมจะไม่หย่าอย่างแน่นอน เธอไม่เคยพูดเรื่องแต่งงานกับผมด้วยซ้ำ
我因为自己有自己家庭，我自己家庭肯定不会那个拆散的，他也没提出来跟我结婚。
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็เปลี่ยนไป นายหลิวกลายเป็นคนที่ขี้โกง เขาไม่สนใจครอบครัวของเขา เฉินลี่กลายเป็นคนรักที่ทำลายครอบครัวของคนอื่น ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกไม่ควรนี้ มันทำให้ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เฉินลี่มักจะทำตัวเป็นคนอ่อนแอน่าสงสาร นายหลิวจึงรักและดูแลให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ นายหลิวมักจะซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันให้กับเฉินลี่ เสื้อผ้าและเครื่องประดับของใช้ต่างๆ และให้เงินเธอใช้ทุกเดือน เฉินลี่ไม่ได้ขอให้นายหลิวหย่าร้าง หรือทำลายครอบครัวของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้นายหลิวพอใจมาก ความต้องการด้านวัตถุและจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ทั้งสองควรได้รับ ถ้าหากมีแค่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นธรรมนี้ยังคงดำเนินต่อไป นายหลิวที่ต้องการจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ก็ต้องตกใจเมื่อได้รับโทรศัพท์จากเฉินลี่ เฉินลี่ท้อง
他打我电话的呀，他说怀孕了。
ในเรื่องชู้สาว นายหลิวไม่ได้วางแผนอะไรไว้ เขาไม่ต้องการมีลูกอีก ดังนั้นเขาจึงรีบไปหาเฉินลี่ เกลี้ยกล่อมให้เธอเอาเด็กออก นายหลิวบอกว่า ไม่ได้เป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย อาจจะมีผลกระทบต่อการศึกษาและอนาคตของเด็ก จะเอาเด็กคนนี้ไว้ไม่ได้ แต่ในเวลานี้ ความคิดของเฉินลี่เด็ดเดี่ยวมาก เธอยืนยันที่จะมีลูก คนท้องจะแตกต่างจากผู้หญิงทั่วไป เธอต้องการสารอาหารมากมาย ดังนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นายหลิวจะให้เงินเฉินลี่ใช้เป็นประจำ
有可能几千块，有可能1万2万，这个也没算过。
นายหลิวกลัวว่าเด็กจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเขา แต่ก็เกลี้ยกล่อมเฉินลี่ไม่สำเร็จ เขากังวลไปทั้งวัน เฉินลี่บอกว่า คุณวางใจได้ ฉันจะไม่สร้างปัญหาให้กับภรรยาของคุณอย่างแน่นอน คุณไม่ต้องสนใจเราสองคน ฉันจะเลี้ยงลูกเอง หลังจากนั้นเฉินลี่ไม่สนใจการคัดค้านของนายหลิว เธอลาออกจากมหาวิทยาลัย และกลับไปเลี้ยงลูกที่บ้านเกิด
孩子在他肚子里，我也没办法了。他要生嘛，只能他生，下来。
เดือนมีนาคมปีคศ 2013 เชอรี่ก็คลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัย นายหลิวไม่รู้จะทำอะไร ลูกของตัวเองเกิดมาแล้ว จะให้ละเลยก็ไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงให้เงินเฉินลี่เพิ่มขึ้นทุกเดือน เพื่อให้เธอเลี้ยงลูกได้อย่างสบายใจ หลังจากมีลูกแล้ว เฉินลี่ก็เปลี่ยนไป เธอมีความโลภมากขึ้น เฉินลี่จึงขอให้นายหลิวซื้อบ้านให้เธอ นายหลิวก็ไม่ได้คิดมาก ที่ทำไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อลูก ตัวเขาเองไม่สามารถให้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้ จึงควรทำอะไรสักอย่างเพื่อชดเชยให้แก่ลูกของเขา นายหลิวก็ตอบตกลงอย่างเต็มใจ ควักเงินจ่ายไป1 ล้านหยวน เป็นเงินไทยประมาณ 5 ล้านบาท ซื้อบ้านให้กับเฉินลี่
当时的概念嘛，因为小孩是我的嘛，他提出来要套房居住的房子嘛，也就答应他了。
ตอนนี้นายหลิวรู้สึกพอใจอยู่บ้างเล็กน้อย ในเวลานี้นายหลิวไม่รู้ว่าการตามใจของเขาเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เฉินลี่มีความโลภมากขึ้น หลังจากซื้อบ้านไปไม่กี่เดือน เฉินลี่เสนอให้ทำธุรกิจ
他说一个美容院大概100万嘛，然后有一个合伙人。
เฉินลี่ให้เหตุผลว่ามีลูกทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น และยังพิจารณาถึงการเรียน การใช้ชีวิตและปัญหาต่างๆของลูกในอนาคตด้วย ตัวตนของลูกก็ไม่มีใครเห็น ไม่สามารถพึ่งพานายหลิวได้ทุกอย่าง สุดท้ายก็ต้องมีครอบครัวเป็นของตัวเอง เฉินลี่หวังที่จะสามารถเลี้ยงดูตัวเองและลูกได้ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีสำหรับนายหลิว ดังนั้นเขาจึงรีบเอาเงินให้เฉินลี่อีกประมาณ1 ล้านหยวน ซึ่งก็คือเงินทุนประมาณ5 ล้านบาทไทย หลังจากนั้นเฉินลี่ยังขอเงินซื้อรถอีก1 คัน เดิมทีนายหลิวอยากให้เธอซื้อสกูตเตอร์ แต่เฉินลี่ไม่ได้พูดอะไร เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้านาย
他说做老板啊，他说一定要100万这样的车子。
ไม่เหมาะที่จะขับรถธรรมดา ดังนั้นนายหลิวจึงให้เงินเธออีก1 ล้านหยวน ซื้อรถหรูคันใหม่ให้ ในช่วงเวลาประมาณ1 ปีนี้ นายหลิวเต็มใจให้เงินกับเฉินลี่2 ล้านหยวน กลับไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ ต้องบอกด้วยว่าเราไม่เข้าใจโลกของคนรวยจริงๆ เดิมนายหลิวหวังว่าจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข กลับคิดไม่ถึงเลยว่า ผ่านไป2 ปี เฉินลี่ก็ได้ท้องอีกครั้ง ยังไม่ทันที่เขาจะคิด เฉินลี่ก็บอกเขาว่าบริษัทของเธอถูกหุ้นส่วนโกง ตอนนี้เธอไม่มีเงินเลย แม้ว่านายหลิวจะสงสัยเฉินลี่อยู่บ้าง แต่บอกเลยว่าเด็กหญิงที่ดูไร้เดียงสาคนนี้ เธอมี EQ ที่สูงมาก พอได้พูดคุยก็ทำให้หลงไหลอ่อนตามทันที ในปีคศ 2016 เธอได้คลอดลูกคนที่2ออกมา แต่มันก็ยังไม่จบ ไม่นาน เฉินลี่ก็ท้องอีก คราวนี้นายหลิวเริ่มสงสัยอีกครั้ง ตัวเองอายุเกือบจะ50 ปีแล้ว มีลูกติดกัน3 คน ทำให้เขาสงสัยในตัวเด็ก อยากจะให้ตรวจ DNA ของลูก
他也找这种各种理由来唐突嘛，反正就是不让我去做亲子鉴定嘛。
เชอรี่กล่าวอย่างมั่นใจว่าไม่ใช่ลูกของคุณก็คงเป็นลูกของหมาแล้ว นายหลิวคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา ความสงสัยที่มีก็หายไปหมด หลังจากมีลูก3คน เฉินลี่พูดออกมาว่า บ้านเล็กเกินไป ไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของลูก นายหลิวจึงเปลี่ยนบ้านหลังใหญ่ให้แม่และลูก จากนั้นเฉินลี่บอกว่าลูกคนโตใกล้จะเข้าอนุบาลแล้ว จะต้องหาโรงเรียนดีๆให้กับลูก ซื้อบ้านใกล้กับโรงเรียนเถอะ นายหลิวไม่สามารถต้านทานการชักชวนของเฉินลี่ได้ จึงจ่ายเงินซื้อบ้านทั้งสองหลังไปหลายล้าน หลังจากซื้อบ้านแล้ว เฉินลี่บอกกับนายหลิวว่า ความล้มเหลวของการลงทุนครั้งก่อน จะถือว่าเป็นบทเรียนให้กับตัวเอง เธอยังอยากจะทำธุรกิจอีกครั้ง ครั้งนี้จะไม่ร่วมลงทุนกับใครแล้ว จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นายหลิวรู้สึกว่าเฉินลี่ไม่มีความสามารถในการทำธุรกิจ เขาจึงไม่เห็นด้วยมาโดยตลอด ต่อมาเฉินลี่ก็เศร้าทั้งวัน นายหลิวใจอ่อนจึงให้เงินอีก1 ล้านหยวน เพื่อเปิดโรงแรม แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน โรงแรมจึงปิดตัวลงด้วยเหตุผลหลายประการ จนไม่เหลือเลยสักแดงเดียว ลูกๆก็เริ่มเติบโตขึ้น คนรักมีความอยากที่เพิ่มขึ้น กำไรจากธุรกิจก็เอาไปลงทุนจนหมด นายหลิวจึงมีความวิตกกังวล มีการไหลเวียนเงินทุนมากเกินไป ทำให้ภรรยาของนายหลิวเห็นสัญญาณเตือน ในปีค.ศ. 2019 ภรรยาคิดว่านายหลิวต้องมีอะไรปิดบังไว้ จากการซักถามของภรรยา นายหลิวที่รู้สึกหนักใจ ในที่สุดก็เลือกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาให้ฟัง เมื่อภรรยาได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเธอก็ไม่ได้โกรธ แต่กลับถามอย่างสงสัย เด็กเป็นลูกของคุณไหม คุณตรวจ DNA หรือยัง
我小孩的事情嘛，我也跟他说，这个3个小孩都是我的。这些反应就是，既然是你的，有没有亲子鉴定？我说没有。
นายหลิวลังเลพูดไม่ออกอยู่นาน แล้วเขาก็ส่ายหัว ใช่แล้ว นายหลิวไม่เคยตรวจ DNA พิสูจน์ความเป็นพ่อของลูกเลย ทุกครั้งที่สงสัย เฉินลี่ก็จะบายเบี่ยง นายหลิวทำธุรกิจไม่ค่อยมีเวลาว่าง ถึงมีเวลาว่าง เขาก็ไม่รู้ว่าบ้านของเฉินลี่อยู่ที่ไหน ดังนั้นการตรวจ DNA จึงหยุดชะงักไป เห็นท่าทางโง่ของสามี ภรรยาของเขาถึงกับถอนหายใจออกมา ตอนนี้ภรรยาของนายหลิวเชื่อว่าเขาต้องโดนหลอกแน่ๆ ด้วยความสงสัย นายหลิวจึงโทรหาเฉินลี่ ถามว่าเป็นลูกของเขาหรือเปล่า ในสายเฉินลี่ยืนยันว่านายหลิวเป็นพ่อที่แท้จริงของเด็ก อย่างไรก็ตาม ในวันต่อมานายหลิวพบว่าเขาไม่สามารถติดต่อกับเฉินลี่ได้ นายหลิวค้นหาทุกที่ แต่ก็ไม่พบเธอ ที่อยู่บ้านเกิดที่เฉินลี่ให้ไว้ก็เป็นที่อยู่ปลอม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาหมดเงินกับเฉินลี่ไปเกือบ 20 ล้านหยวน คนก็หาไม่เจอ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่พูดยาก แต่นายหลิวที่ไม่เต็มใจโดนหลอกจึงเลือกที่จะแจ้งตำรวจ ไม่กี่วันหลังจากที่นายหลิวแจ้งตำรวจ การสอบสวนของตำรวจยังไม่คืบหน้ามากนัก เฉินลี่ก็กลับมาและมามอบตัว ต่างจากที่นายหลิวได้บอกไว้ เฉินลี่ไม่ใช่ผู้หญิงโสด ปีคศ 2016 เธอก็แต่งงานแล้ว เธอบอกว่าที่เธอแต่งงานกับคนอื่น ก็เพื่อให้ลูกของเธอมีชื่อเข้าทะเบียนบ้าน ซึ่งมันจะง่ายต่อการเข้าเรียน ในระหว่างการสอบสวน เฉินลี่กล่าวว่านายหลิวอายุพอๆกับพ่อของเธอ เป็นได้มากก็แค่ญาติกัน เป็นแฟนกันก็คงจะไม่ได้
跟这个男的结婚，生活在一起，开结婚证，开那个结婚证给小孩上户口。
เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วนายหลิวก็โกรธมาก ในเวลา 7 ปี มีลูกติดกัน 3 คน จากผลการตรวจ DNA ทั้งหมดต่างก็เป็นลูกแท้ๆของสามีคนปัจจุบันของเฉินลี่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายหลิวเลย พูดได้ว่าเฉินลี่อยู่กับสามีคนปัจจุบันมาตั้งแต่แรกแล้ว ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา เขาจ่ายเงินไปเกือบ 20 ล้านในการเลี้ยงลูก 3 คน แต่ไม่มีสักคนเลยที่เป็นลูกของนายหลิว เมื่อถูกตำรวจสอบปากคำ เฉินลี่หลบตา พูดอ้ำอึ้งว่า ไม่รู้จะบอกเขายังไงดี ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเขา ฉันไม่รู้ว่าหลังจากที่ฉันพูดออกไป เขาจะมีท่าทางยังไง บางครั้งก็เคยนึกถึงปัญหานี้ เพราะมีการคาดคิดไปแล้ว นายหลิวจึงไม่ได้แปลกใจกับผลการตรวจมากนัก เขายังบอกอีกว่า เด็กทั้ง3คนไม่ใช่ลูกของเขา เขาก็สบายใจขึ้นมากแล้ว แต่ว่าเมื่อมองย้อนกลับไปถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา นายหลิวถอนหายใจ พูดอย่างละอายใจว่า ตอนนี้เขาคิดได้ว่าเขารู้สึกผิดกับครอบครัวของตัวเอง ตำรวจสอบสวนและพบว่าเฉินลี่ตกงานมาแล้วหลายปี ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอาศัยจากนายหลิวทั้งหมด เธอยังซื้อคฤหาสน์และรถยนต์ราคาแพง อาศัยอยู่กับสามีของเธอ นอกจากนี้ยังจ้างพี่เลี้ยงเด็กและให้เงินเดือนที่สูงอีกด้วย ตอนแรกที่บอกว่าจะซื้อบ้านและเปิดร้านเสริมสวย ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ใช้โกหกนายหลิว นายหลิวขอดูเอกสาร เฉินลี่ส่งหนังสือรับรองอสังหาริมทรัพย์ให้เขาแค่บางส่วนเท่านั้น หลังจากนั้นนายหลิวกล่าวว่า เขาก็สงสัยนะว่าทำไมไม่มีภาพที่สมบูรณ์ มีแค่ชื่อ เรื่องของเฉินลี่เกิดขึ้นแล้ว นายหลิวคิดว่า เงินก็จ่ายไปแล้ว มันไม่สำคัญอะไร เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เฉินลี่ปิดบังความจริง ฉ้อโกงทรัพย์สินจำนวนมากจนถูกลงโทษ แต่นายหลิวก็ควรจะคิดให้ดีด้วย เมื่อเขาหักหลังคนที่เขาแต่งงานด้วย เขาก็ยอมจะถูกคนอื่นหักหลังด้วยเช่นกัน เป็นที่น่าสังเกตว่า แม้ว่าเฉินลี่จะยอมมอบตัว และถูกจำคุกตามกฎหมาย แต่ก่อนที่เธอจะมอบตัว เธอหย่ากับสามีแล้ว เธอออกมาโดยที่ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาด้วย ทิ้งเงินทั้งหมดให้กับสามีของเธอ สำหรับเรื่องนี้ เหตุผลที่เธอให้คือ เพราะเธอกำลังจะติดคุก สามีจะต้องเป็นคนเลี้ยงดูลูกทั้งหมด เงินเหล่านั้นจะเป็นค่าเลี้ยงดูลูก เธอยังบอกอีกว่า เงิน 10 ล้านเอาไปซื้อคฤหาสน์และรถราคาแพง และใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไปเกือบหมดแล้ว เฉินลี่แต่งเรื่องว่าเธอเปิดร้านเสริมสวยและเปิดโรงแรม และยังหลอกว่าเด็กเป็นลูกแท้ๆของเขา ปิดบังเรื่องแต่งงานและความเป็นอยู่ที่แท้จริง ซึ่งนี่ทำให้เธอฉ้อโกงทรัพย์สินจำนวนมากจากเหยื่อ เป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ถือเป็นคดีฉ้อโกงทรัพย์ ส่วนเงินที่เฉินลี่ให้กับสามีของเธอนั้น เพราะมันเป็นเงินที่โกงไป จึงถูกอายัดตามกฎหมาย เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้